แนะนำผลิตภัณฑ์ ชื่อ ขนตามิงพรีเมียมคลาสสิกผสม 7-15 ฟังก์ชัน สำหรับการต่อขนตาแบบมืออาชีพสเปค ความงอน JB4D ความยาว 7-15 คละความหนา 0.03 0.05 0.07 0.10 0.12 0.15 0.20 0.25 วัสดุ มิงสังเคราะห์คุณสมบัติสำหรับการต่อขนตา NAGARAKU 1 NAGARAKU วัสดุพิเศษมีคุณสมบัติหลัก 3 ประการคือเบาเป็นธรรมชาติอ่อนนุ่ม 2 วัสดุฟอยล์สามารถลอกออกจากเทปได้อย่างง่ายดาย 3 ขนาดจะคงเดิมเมื่อผ่านไป 1 ปี 4 คุณภาพสูงไม่ตกค้างบนขนตา 5 แพ็กเกจที่ทนทานไม่แตกหักง่าย 6 เราเป็นผู้ผลิตจัดส่งรวดเร็วด้วยราคาที่ดีที่สุด 7 ขนตา NAGARAKU Eyelash ได้รับอนุญาตจาก MSDS SDS ทำด้วยมือทั้งหมด ไม่มีการทดสอบกับสัตว์ วัสดุทั้งหมดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 8 มีราคาส่งสำหรับการซื้อจำนวนมากหมายเหตุ การซื้อแบบขายส่งอาจผสมความยาว ความหนา และขนาดความงอน โปรดระบุคำสั่งซื้อของคุณในหมายเหตุ ประกาศเมื่อสั่งซื้อห้ามแชทคุย จะไม่มีการส่งข้อมูลแบบสุ่มโดยไม่มีการยืนยันหากต้องการเกินขนาดนี้สามารถแชทได้โดยตรง